ใจกันทั้งครูแล้วก็นักเรียนค่ะโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านนทบุรีจู่ๆผู้ชายคนหนึ่งท่าทางไม่ปกติเข้ามาในโรงเรียน
อืม เออ นั่นสิครับ
คุณครูนักเรียนก็หวาดกลัวกันทีนี้ก็ต้องไปถามกันหน่อยคุณเข้าไปทำท่าทางแบบนั้นนักเรียนตกใจคุณเข้าไปมีสาเหตุอะไรเขาบอกว่าต้องการไปตามหาสุนัขเท่านั้นไปดูช่วงนาทีที่ตำรวจกับผู้สื่อข่าวพยายามไปคุยและถามถึงเหตุผลค่ะ
อยู่ไหม
พี่อยากคุยอะไรกับผมอ่ะ
เหรอ
อ่า
เมื่อเช้าได้ไปในโรงเรียนมาไหมล่ะพี่แบงค์น่ะ
ผมแม้ไปโรงเรียนไหมผมไปตามหาหมาไง
เหรอหมาหายเหรอ
ครับผม ครับ ไม่ใช่ไปถามไปถามครูในโรงเรียนก็ได้นะ
เหรอ ไม่ก็พี่แบงค์เข้าไปแบบนั้นน้องมันกลัวกันไงเด็กๆไง
ผมขออนุญาตแล้วผมขออนุญาตครูแล้วครูก็เดินไปเราเฮ้ยผมทำผมไปทำอะไรผิดเหรอ ช่วยบอกผมทีถ้าเกิดผมทำผิดอะไรอ่ะ ทำไมต้องอ่ะวุ่นวายกับผมทุกครั้งเลย ไม่มีเหตุผลนะไม่มีเหตุผลนะมาอะไรกับผมไม่รู้ ทำไมอ่ะ ผมก็เป็นบุคคลทั่วไปธรรมดา
โอ้ร้องไห้เลยค่ะเนี่ยตำรวจสภ.บางศรีเมืองกับผู้สื่อข่าวพยายามไปคุยกับคุณแบงค์อายุสามสิบเอ็ดปีคือหลังได้รับแจ้งว่าแกเข้าไปในโรงเรียนนะคะนี่ดูภาพนี้สิไม่ใส่เสื้ออาละวาดเสียงดังแน่นอนว่าคุณครู
อืม ครับ อืม ครับ เด็ก ๆเองก็กลัวสิ
เด็ก กลัว ใช่ไหมคะโรงเรียนจุดนี้อยู่ที่แถวแถววัดเฉลิมพระเกียรติที่บางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีทีนี้เมื่อสักครู่ก็ได้ยินคุณแบงค์เขาบอกว่าเขาไปโรงเรียนเพราะว่าจะไปตามหาหมา
อืม ครับ
เห็นว่าหมาชื่อวีดูนี่มีหน้าเจ้าวีดูนี่ซ้ายมือนี่ไปไหนมา
อืม เออ เออ
ดูสิเขาเดือดร้อนกันไปหมดแล้วเนี่ย
คนอื่นเขากลัวกันไปหมดแล้วเนี่ย
เออไปตามให้เพื่อนแล้วขออนุญาตคุณครูเข้าไปแล้วแล้วตอนเข้าไปเขายืนยันว่าไปตามหาวีดูเนี่ยเขาไม่ได้โวยวายอะไร
ครับ
แล้วไปสวดคาถาชินบัญชรด้วยซ้ำ
คือเขาเดินไปแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยไง
เพราะอะไรรู้ไหมตอนนั้นน่ะเด็กๆเขาไหว้พระกันอยู่
อืม ครับ
เห็นเด็กๆไหว้พระก็เลยสวดคาถาชินบัญชรเข้าให้เลย
เออ
เด็กๆเนี่ยกลัวกลัวทำไมเขาไม่เคยไปถ่ายเงินเด็กเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเด็กๆแล้วโรงเรียนกลัวผมก็จะไม่เข้าไปอีกก็น้อยใจร้องไห้นะคะแล้วก็ไม่เข้าใจเลยทำไมตำรวจต้องมาด้วยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
อืม ครับ
เขาแค่เป็นคน อี คิว ต่ำแล้วก็เป็นดาวน์ซินโดรมเท่านั้นเอาฟังแบบนี้ก็น่าเห็นใจตำรวจบอกเอาไม่เป็นไรใจเย็นๆนะแล้วก็พยายามคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เออ ครับ
ขอเวลาไปใส่ทรงใส่เสื้อนะคะที่สุดแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา และมีแม่ของคุณแบงค์เนี่ยตามไปส่งด้วย
อืม ครับ
ทีนี้ไปคุยกับเพื่อนของคุณแบงค์กันหน่อยเนาะก็อยากรู้ว่าป่วยจิตจริงหรือเปล่าเพื่อนบอกว่าแบงค์เนี่ยจะมาแถวนี้วันเว้นวันค่ะตัวเขาเนี่ยก็เคยไล่แล้วนะอย่ามาแถวนี้เลยคือพฤติกรรมแบบนี้คนเขากลัว
อืม เนี่ย ๆ ๆ เดินอย่างเงี้ยเออ
เออก็ยังมาอีกค่ะแต่พอมาก็ช่วยนะช่วยกวาดบ้านถูบ้านบ้างแต่ครั้งนี้ไม่ยอมกลับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาถามว่ามีการใช้ยาเสพติดมาก่อนไหมเพื่อนก็บอกดูอาการก็รู้ละ
ครับ อืม ใช
ว่าคงจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเพื่อนยอมรับว่าตัวผมก็เคยผ่านมาก่อน
่ ครับ
ลักษณะการเดินมันจะเป็นแบบนี้
ดีด ๆหน่อยอะ
เดินไปไหนมาไหนก็ดีดแล้วก็แลบลิ้นปริ้นตาใครเห็นนี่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 โอ้โหดูสิอ่า
เนี่ย เออ
นึกว่างานบวชนาคไม่ใช่ใช่ไหมคะขบวนแห่ไม่ใช่เนาะใครเห็นก็กลัวแล้วแบงค์เนี่ยชอบบวกเวกโวยวายชาวบ้านแถวนี้รู้กันหมดแต่การเข้าไปในโรงเรียนแบบนี้ค่ะเป็นสถานที่ที่นักเรียนเขาก็อยู่กันเยอะ
จะมีมีจังหวะในหัวใจ ครับ ใช่
เพื่อนบอกว่าไม่รู้จริงๆว่าถึงขนาดที่จะเข้าไปในโรงเรียนรู้แค่ว่าเดินตามเพื่อนไปอีกฝั่งแล้วก็พาหมาไปด้วยมาเจออีกทีปรากฏว่าแบงค์อยู่กับตำรวจแล้วค่ะ
บางทีวันเว้นวันวันเว้นวันอย่างเงี้ยคือผมไล่แล้วอะไรก็แล้ว มันก็มาอยู่ดี พอถึงเวลากลับไม่ยอมกลับ คือเหมือนมันคนไม่เคยมีเพื่อนนะบางทีผมก็สงสารนี่อยากจะแบบ ร้องเรียนไปให้มันดังไปเลยก็สงสาร แต่นี่ทำคือมันเดือดร้อนไปหมด มาเนี่ยเดินแลบลิ้นแบบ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 มาเนี่ยโหน่ากลัวใครเจอก็น่ากลัวไปหมด
พี่เองเคยได้เตือนเขาไหม
เตือนตลอดครับ สอนมันทางที่ดีตลอด
คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกพยายามสอนในทางที่ดีตลอดพยายามห้ามแล้วทีนี้ไปคุยกับแม่ค้าร้านชำในพื้นที่นะคะแม่ค้าบอกว่าโดนหนักเลย
อืม ครับ เออ
บางวันแบงค์มาไถเงินนี่ไงบอกไม่ไถเงินน้องๆนักเรียนแต่ไปไถเงินแม่ค้า
อืม ครับ
ขอเงินบางวันขอบุหรี่มาป่วนที่ร้านของเธอเด็กๆในชุมชนก็กลัวแล้วแบงค์เนี่ยเหมือนจะรู้ว่าใครอ่อนแอกว่า
อ๋อ
จะไปยุ่ง
อ๋อ จะไปแกล้งเหมือนจะไปไปยุ่งกับคนนั้น
ใครแข็งแรงกว่าไม่ยุ่งก็คือยุ่งกับคนที่ผู้หญิงและเด็กอะ
เออใครใครสู้เขาไม่ได้อะเออ
อะไรที่อ่อนแอกว่า เออเขาเลือกเหยื่อแล้วอะคือถ้าไม่ได้ตามใจด่าเลยนะคะในมุมแม่ค้าบอกโอ้เกลี้ยวกล่อมหยาบคายแต่ที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายใครนะก็มีแต่โวยวายเท่านั้นแล้วแบงค์เนี่ยเคยเสพยามาก่อนจนสภาพเป็นแบบนี้พอมีอาการป่วยจิตเวชด้วยแม่ค้าก็ยอมรับว่ากังวลค่ะจะดูแลกันยังไงแล้วคนในครอบครัวดูแลเขาให้ดีได้ไหมปล่อยเขาออกมาเพ่นพ่านแบบนี้ทำลายข้าวของถ้าเห็นว่าตำรวจพาตัวไปรักษาแล้วแม่ค้าก็ใช้คำนี้เลยโอ้โล่งใจมากๆค่ะ
อืม อืม
ก็ถ่ายตังค์นะ มาขอ ขอบุหรี่ขอตังค์ แล้วก็มาป่วนร้านร้านขายของเนี่ยทำลายร่างกายยังไม่มีนะ
อืมส่วนมากแค่ด่าทอ
ใช่ ด่าทอเสียงดังโวยวายเราก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยอะแต่คราวนี้เราจะ save save ยังไง save ตัวเราที่ที่ผู้ป่วยเนี่ยออกมาเพ่นพ่านแล้วเป็นการป่วยแบบ ทำลายคนทำลายทรัพย์นะ
ครับแล้วหลังจาก ที่ตำรวจนำตัวไปแล้วเนี่ยรู้สึก
โล่ง
สบายใจขึ้น
ทุกคนบอกยกภูเขาออกจากอก
ทีนี้ไปถามทางคดีนะคะรองผู้กำกับสภ.บางศรีเมืองบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบงค์เนี่ยก่อเหตุแบบนี้มานานแค่ไหนละแต่ว่าจากการพูดคุยคือดูดิคะขนาดมาโรงพักยกมือไหว้อาการยังไม่ปกติเลยอะค่ะ
อืม ครับ อืม
ตำรวจบอกไม่แน่ใจเหมือนกันเขาป่วยเป็นอะไรก็ไปถามคุณแม่คุณแม่บอกว่า ลูกชายน่าจะมีอาการทางประสาทและมีอาการทางจิตเวช
ครับ
คุณแม่โยนเลยบอกว่าอยากให้คนที่มีความเชี่ยวชาญรักษาลูกชายให้ด้วยก็คุยกับพนักงานสอบสวนทำเรื่องนะคะทำเป็นหนังสือบันทึกประจำวันส่งตัวแบงค์ไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาจากนี้เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลที่ต้องประเมินอาการละว่าเขาป่วยจริงไหมถ้าป่วยแล้วรักษากันกี่วันก็ทำการรักษากันต่อไปค่ะ
อืม อืม